มารยาทไทยคือ วัฒนธรรมที่สร้างสรรค์ความน่าอยู่ให้กับสังคมของเรานะครับ รวมถึงการมีน้ำใจไมตรี ซึ่งคนไทยมักจะแสดงออกให้กันเสมอ อย่างเช่นเหตุการณ์นี้ครับ
เอาตัวเล็ก นี่นะ ครับไป
ขอบคุณครับ
จะเห็นได้ว่ามีน้ำใจที่ไหนความสุขก็มีอยู่ที่นั่นแหละครับ แชร์น้ำใจให้คนรอบข้าง รับบ้าง ให้บ้าง แบ่งกันไป สังคมเราก็จะมีแต่ความสุขครับ ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยอีกมากมายให้เรียนรู้นะครับ ติดตามข่าวสาร และร่วมแชร์วัฒนธรรมไทย ในรูปแบบของคุณได้ที่ Facebook Fanpage คนไทยไลค์วัฒนธรรม
กดไลค์แล้วอย่าลืมมาร่วมงานคนไทยไลค์วัฒนธรรม วันที่ 21-23 ธันวาคมนี้ที่ Central World Life ชั้น 8 กระทรวงวัฒนธรรม